สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เรามาทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กัน ในวิธีการตอบคำถามนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณครูก็จะมาแนะนำเด็กๆก่อน แล้วเด็กๆก็ปฏิบัติตามที่คุณครูแนะนำเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาดูวิธีการตอบคำถามในแต่ละข้อกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะสำหรับวิธีการตอบนะคะ ให้เด็กๆเลือกตอบข้อที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งข้อนะคะลำดับแรกเลยเด็กๆจะต้องเขียนชื่อนะคะ บอกชื่อของให้คุณครูทราบก่อนว่า เป็นใครนะคะ อยู่ปอะไร วิชาอะไรนะคะ แล้วก็การเลือกตอบนั้น คุณครูจะอ่านคำถามให้เด็กๆฟังนะคะ ตามคลิปที่คุณครูส่งไป แล้วคุณครูก็จะอ่านคำตอบให้เด็กๆฟังด้วย ส่วนการตอบนั้นนะคะ เด็กๆก็เลือกตอบมาแค่หนึ่งข้อ ตัวอย่างเช่น ถ้าคำถามในข้อที่หนึ่งครูอ่านให้ฟังจบแล้วนะคะ แล้วครูก็จะอ่านคำตอบให้เด็กๆฟัง เด็กๆคิดว่าข้อไหนถูก เด็กๆก็เลือกตอบเลยนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง ถ้าเด็กๆฟังคำถามแล้วคิดว่าข้อที่ถูกคือข้อกอไก่ เด็กๆก็เขียนตัวกอไก่ลงไปเลยค่ะ เขียนกอไก่ ข้อที่สองนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังคำถามแล้วก็คำตอบครบแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าข้อขอไข่เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เด็กๆก็เขียนตัวขอไข่ลงไป ข้อที่สามนะคะ ถ้าเด็กๆฟังคำถามและคำตอบที่คุณครูอ่านให้ฟังแล้ว เด็กๆคิดว่าข้อกอไก่เป็นข้อที่ถูกต้อง เด็กๆก็เขียนกอไก่ ลงไป ข้อที่สี่ เด็กๆคิดว่าข้อคอควายถูกต้อง เด็กๆก็เขียนคอควายลงไปนะคะ ทำแบบนี้จนถึงข้อที่สิบห้านะคะ เด็กๆถ้าไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆโทรมาถามคุณครูได้ตลอดเวลานะคะ คุณครูขอให้เด็กๆโชคดีนะคะ ลูกได้คะแนนเต็ม สิบห้า คะแนนทุกๆคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ คลิปนี้เป็นการสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง ข้อสอบนะคะจะมี ด้วยกัน สิบห้า ข้อ สิบห้า ข้อ สิบห้า คะแนนนะคะ เป็นแบบตัวเลือก วิธีทำข้อสอบก็คือ ให้เด็กๆเขียนคำตอบที่ถูกที่สุดลงในสมุดที่คุณครูได้แจกไปนะคะ สมุดดินสอยางลบเด็กๆเตรียมให้พร้อมเลย คุณครูจะอ่านคำถามแล้วก็อ่านคำตอบนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดลงในสมุดค่ะ ตัวเลือกก็มีด้วยกันสี่ตัวนะคะ มีกอไก่ ขอไข่ ขอควาย และงองู เด็กๆคิดว่าข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็เขียนลงไปในสมุดได้เลยค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่คำในมาตรากอกา ข้อกอไก่เอื้อเฟื้อ ข้อขอไข่ตะกร้า ข้อคอควายอาหาร ข้ององูนกกา ข้อใดไม่ใช่คำในมาตรากอกา ข้อกอไก่เอื้อเฟื้อ ข้อขอไข่ตะกร้า ข้อคอควายอาหาร ข้ององูนกกา ได้คำตอบแล้วเขียนลงในสมุดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง คำในข้อใดมีตัวสะกดในมาตรากง คำในข้อใดมีตัวสะกดในมาตรากง ข้อกอไก่ร้องเพลง ข้อขอไข่สวมงอบ ข้อคอควายออมเงิน ข้ององูงาดำ คำในข้อใดมีตัวสะกดในมาตรากง ได้คำตอบแล้วเขียนลงในสมุดเลยนะคะ ไปค่ะ เราไปต่อกันข้อที่สาม ข้อใดมีคำในมาตรากลมากที่สุด ข้อใดมีคำในมาตรากลมากที่สุด ข้อกอไก่น้ำหวาน เป็นคนขยันหมั่นเพียร ข้อขอไข่ คุณฝนเดินชนต้นไม้เมื่อวานซืน ข้อคอควาย ผลไม้สุกมีรสหวานชื่นใจจริงๆ ข้ององู ฉันชอบไปเที่ยวทะเล ข้อใดมีคำในมาตรากลมากที่สุด ข้อกอไก่ น้ำหวาน เป็นคนขยันหมั่นเพียร ข้อขอไข่ คุณฝนเดินชนต้นไม้ เมื่อวานซืน ข้อคอควาย ผลไม้สุกมีรสหวานชื่นใจจริงๆ ข้ององู ฉันชอบไปเที่ยวทะเล เขียนคำตอบลงในสมุดเลยนะคะ ข้อที่สี่ ข้อใดเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ข้อใดเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ข้อกอไก่แกล้ง ข้อขอไข่เสริม ข้อคอควายกรอง ข้ององูปราบ ข้อใดเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ข้อกอไก่แกล้ง ข้อขอไข่เสริม ข้อคอควายกรอง ข้ององูปราบ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เขียนลงไปในสมุดเลยค่ะ เราไปต่อกันข้อที่ห้านะคะ สัตว์ในข้อใดต่อไปนี้อยู่ในแม่กฎ สัตว์ในข้อใดต่อไปนี้อยู่ในแม่กฎ ข้อกอไก่แมว ข้อขอไข่มด ข้อคอควายนก ข้ององูช้าง สัตว์ในข้อใดต่อไปนี้อยู่ในแม่กฎ ข้อกอไก่แมว ข้อขอไข่มด ข้อคอควายนก ข้ององูช้าง ข้อที่หกค่ะ ชื่อสัตว์ในข้อใดอยู่ในมาตรากง ข้อกอไก่ช้าง ข้อขอไข่เสือ ข้อคอควายนก ข้ององูมด ชื่อสัตว์ในข้อใดอยู่ในมาตรากง ข้อกอไก่ช้าง ข้อขอไข่เสือ ข้อคอควายนก ข้ององูมด เขียนคำตอบลงในสมุดเลยนะคะ ไปค่ะ เรามาต่อกันข้อที่เจ็ด คำอักษรนำในข้อใดนำมาเติมในช่องว่างแล้วสอดคล้องกับเนื้อความในประโยค คุณครูมีตัวอย่างประโยคมาให้เด็กๆนะคะ คำอักษรนำในข้อใดนำมาเติมในช่องว่างแล้วสอดคล้องกับเนื้อความในประโยค ประโยคก็คือคุณย่าไปซื้อ ซื้ออะไรไม่รู้และพลูที่ตลาด อ่า ข้อกอไก่ขนุน ข้อขอไข่ฝรั่ง ข้อคอควายหมาก ข้ององูมะขาม คำอักษรนำในข้อใดนำมาเติมในช่องว่างแล้วสอดคล้องกับเนื้อความในประโยค คุณย่าไปซื้อ ซื้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ และพลูที่ตลาด ข้อกอไก่ขนุน ข้อขอไข่ฝรั่ง ข้อคอควายหมาก ข้ององูมะขาม ข้อที่แปด ข้อใดเป็นลักษณะของคำที่ประวิสัญชนี ข้อใดเป็นลักษณะของคำที่ประวิสัญชนี ข้อกอไก่คำที่ออกเสียงอะเฉพาะพยางค์หน้า ข้อขอไข่คำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียง ข้อคอควายคำที่ออกเสียงอะเต็มเสียง ข้ององูคำที่ออกเสียงอะหรือไม่ออกเสียงอะก็ได้ ข้อใดเป็นลักษณะของคำที่ประวิสัญชนี ข้อกอไก่คำที่ออกเสียงอะเฉพาะพยางค์หน้า ข้อขอไข่คำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียง ข้อคอควายคำที่ออกเสียงอะเต็มเสียง ข้ององูคำที่ออกเสียงอะหรือไม่ออกเสียงอะก็ได้ เขียนคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ลงในสมุดค่ะลูก ต่อไปค่ะ เรามาถึงข้อที่เก้า ข้อที่เก้านะคะ คำในข้อใดอ่านออกเสียงอะที่พยางค์หน้า คำในข้อใดอ่านออกเสียงอะที่พยางค์หน้า ข้อกอไก่ภาชนะ ข้อขอไข่โทรศัพท์ ข้อคอควายขโมย ข้ององูจริง คำในข้อใดอ่านออกเสียงอะที่พยางค์หน้า ข้อกอไก่ภาชนะ ข้อขอไข่โทรศัพท์ ข้อคอควายขโมย ข้ององูจริง ไปค่ะ ข้อที่สิบ รอเรือสองตัวเนี่ยค่ะ รอเรือเนี่ย รอเรือสองตัว เรียกว่าอะไร ข้อกอไก่ รอหัน ข้อขอไข่ รอสองตัว ข้อคอควาย รอซ้อนกัน ข้ององู รอเรียงกัน รอเรือสองตัวเนี่ยนะคะ เรียกว่าอะไร ข้อกอไก่ รอหัน ข้อขอไข่ รอสองตัว ข้อคอควาย รอซ้อนกัน ข้ององู รอเรียงกัน ข้อที่สิบเอ็ด คำในข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์โททั้งหมด คำในข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์โททั้งหมด ก็ข้อกอไก่ ช่วยด้วย ข้อขอไข่ ป้าน้อย ข้อคอควาย ต้นสน ข้ององู กินข้าว คำในข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์โททั้งหมด ข้อกอไก่ ช่วยด้วย ข้อขอไข่ ป้าน้อย ข้อคอควาย ต้นสน ข้ององู กินข้าว ข้อที่สิบสองค่ะ คำในข้อใดเป็นคำในมาตรากอกาทั้งหมด คำในข้อใดเป็นคำในมาตรากอกาทั้งหมด กอไก่ เชียงใหม่ ไปเที่ยว ขอไข่ ขรุขระมะไฟ คอควาย ว่ายน้ำดำหัว ข้ององู หัวใจใบมีด คำในข้อใดเป็นคำในมาตรากอกาทั้งหมด ข้อกอไก่ เชียงใหม่ไปเที่ยว ข้อขอไข่ ขรุขระมะไฟ ข้อคอควาย ว่ายน้ำดำหัว ข้ององู หัวใจใบมีด ข้อสิบสามค่ะ คำในข้อใดมีตัวสะกดในมาตรากบ คำในข้อใดมีตัวสะกดในมาตรากบ ข้อกอไก่ พบรัก จับกบ ข้อขอไข่ รถไฟเครื่องบิน ข้อคอควาย น้ำท่วมสวมหมวก ข้ององู โบยบินหินสวย คำในข้อใดมีตัวสะกดในมาตรากบ ข้อกอไก่ พบรัก จับกบ ข้อขอไข่ รถไฟเครื่องบิน ข้อคอควาย น้ำท่วมสวมหมวก ข้ององู โบยบินหินสวย ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสี่ ข้อใดแยกตัวประกอบของคำว่าแสงได้ถูกต้อง ข้อใดแยกตัวประกอบของคำว่าแสงได้ถูกต้อง ข้อกอไก่นะคะ สอฤาษีสระแอ งองู ข้อขอไข่ สอเสือสระแอ งองู ข้อคอควาย สอสาราสระแอ งองู ข้ององู ฟอฟันสระแอ งองู ข้อใดแยกตัวประกอบของคำว่าแสงได้ถูกต้องที่สุด ข้อกอไก่ สอฤาษีสระแอ งองู ขอค่ะ ข้อขอไข่นะคะ สอเสือสระแอ งองู ข้อคอควาย สอสาราสระแอ งองู ข้ององู ฟอฟันสระแอ งองูค่ะ เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงในสมุดเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบห้า ข้อสุดท้ายแล้ว คำในข้อใดมีตัวสะกดมาตราเดียวกันทั้งสองพยางค์ คำในข้อใดมีตัวสะกดมาตราเดียวกันทั้งสองพยางค์ ข้อกอไก่ ระฆัง ข้อขอไข่ ไขว่ห้าง ข้อคอควาย กลองหนัง ข้ององู พังทลาย คำในข้อใดมีตัวสะกดมาตราเดียวกันทั้งสองพยางค์ ข้อกอไก่ ระฆัง ข้อขอไข่ ไขว่ห้าง ข้อคอควาย กลองหนัง ข้ององู พังทลาย เด็กๆ คะ เด็กๆ ตั้งใจทำข้อสอบนะคะ สิบห้า ข้อ สิบห้า คะแนนนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆ ฟังไม่ทัน เด็กๆ ย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ได้เลยนะคะ คุณครูจะฝากคลิปแล้วก็ฝากลิงก์นี้ไว้ให้เด็กๆ ได้สอบกันนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆ ของคุณครูทุกคนเนี่ยจะได้คะแนนเต็มนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆ ทุกคนโชคดี ขอให้ได้คะแนนเต็ม สิบห้า ทุกคนนะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว โชคดีนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ